สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียนถามนะครับ ท่านที่อยู่ด้านหน้าจอของเรานี้ ก็คือคุณอำนวย เกษบำรุงครับ ผู้ที่เป็นบุคลากรและก็เป็นปูชนีของวงการมวยมาอย่างยาวนานครับ วันนี้ท่านให้เกียรตินะครับกับ YouTube ของเรารวมถึงช่อง FM แล้วก็เพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะฮะ โดยที่วันนี้จะมีความคืบหน้าครับ เกี่ยวกับเรื่องของสนามมวย นานาชาติรังสิตครับจังหวัดปทุมครับกำลังจะมีรายการมวยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมที่ทุกวันนี้ก็มีอยู่แล้วก็คือ มวยโลกนะครับ แล้วก็ทาง มวยมันวันศุกร์ครับ คุณอำนวยครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ ขออนุญาตครับ เรียนเชิญครับ
ครับอยากทราบอะไรนะอยากทราบอะไร
ก็ความคืบหน้าของการที่จะมีโควต้าจัดมวยเพิ่มขึ้นครับ จากเดิมที่เราจัดทุกวันศุกร์นะครับ รายการมวยมันวันศุกร์แล้วก็ มีรายการมวยโลกของ ทางเพชรยินดีด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับในเรื่องนี้ครับ
คือตอนนี้เพิ่งจะทราบข่าวจากบอย บอยมาบอกว่าทางเพชรยินดีเขาจะเพิ่มวันอังคาร
ครับ
ทุกวันอังคารเริ่มเดือนหน้า
ครับ
ถ่ายช่อง True
ครับ
for You ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วส่วนวันจันทร์เนี่ยก็จะจัดขึ้นอีกวันเดือนละครั้ง
ครับ
ส่วนไมโลกก็เดือนละครั้ง
ครับ
สรุปแล้วรังสิตก็จะมีทุกวันอังคารกับวันศุกร์
ครับ
จากเดือนหน้าไป
ครับ
และวันจันทร์เดือนละครั้งกับมวยโลกวันละครั้งเท่ากับเดือนละ10ครั้งตอนนี้นะ10 ครั้งแนวโน้มข้างหน้ามันมีเพิ่มอีก
ครับ ครับ ครับ
โดยทางสนามก็จะจัดเองทีมงานก็จะจัดเอง
ครับ
เพื่อจะสร้างมวยเล็กให้เป็นมวยใหญ่ นะฮะก็จะเริ่มทำละ
ครับ
ครับครับ
นั่นก็คือเดือนหน้าก็คือเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมใช่
นะครับ นั่นคือเป็นโควต้าที่โปรโมเตอร์ ของสนามในการ
ของใช่ใช่
ดำเนินการ แต่ในส่วนของสนามก็จะจัดรายการมวยด้วยเหมือนกัน
ใช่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 
เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นไงครับคุณอำนวย
คืออย่างนี้ถ้าต้องเท้าความนิดหนึ่งว่า สภามวยโลกก่อตั้งมาปี 2538 ตั้งแต่สมัยพลเอกวิมลวงศ์วานิช
ครับ ครับ
พลเอกเชษฐาพลเอกวรยุทธ์
ครับ
แล้วก็ในสนามมวยทั้ง 5-6 สนามเนี่ยเป็นคณะกรรมการก่อตั้งมีทั้งเราด้วย แล้วหลังจากนั้นพลเอกวิมลเกษียณพลเอกเชษฐาก็ขึ้นมาเป็นประธาน
ครับ
สภามวยโลกก็มีจัดการแข่งขันตอนนั้นยิ่งใหญ่มาก สมาชิกเยอะจัดแต่ไรเนี่ยคนฮือฮามากและมวยสนุกระบบดีแล้วก็จัดบางอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งพลเอกวรยุทธ์เสียไปแล้วดร.ศักดิ์ชัยก็มา
ครับ
แทน
ครับ
พอแทนก็จะมีจัดต่อเนื่องแต่ไม่บ่อยนัก
ครับ
แล้วระยะหลังพูดถึงระยะหลังเนี่ยไม่มีการจัดการแข่งขันมาตั้งโหหลายปี
ครับ
น่าจะสัก7 ปีมั้งเนี่ยนะ 6-7 ปีไม่ได้จัดเลย
ครับ
มันก็ชื่อสภามวยไทยโลกก็ เลือนไป
ครับ
องค์กรอื่นที่ตั้งขึ้นมาก็ แซงขึ้นมา
ครับ
ทั้งที่สภามวยไทยโลกอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์รัชกาลที่
ครับ
9แล้วผ่านครม.ผู้แทนราษฎรเห็นชอบในการจัดตั้ง ใช่ไหมฮะมันเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลกยอมรับว่าสภามวยไทยโลกนี้เป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
สภามวยไทยโลกก่อตั้งมาเพื่อจะต้องอนุรักษ์และสืบสานมวยไทย มวยไทยทุกวันนี้เมื่อก่อนนี้เวลาไปชกต่างประเทศเนี่ยส่วนมากไปต่างประเทศสู้ไม่ได้ ต่างประเทศอยากชนะมวยไทยอยากชนะคนไทยก็ให้คนไทยล้มมวย
ครับ
ค่าตัว 50,000 ไป ติดต่อไปชก ให้แสนแต่ต้องล้มมวยให้เอาไหม
ครับ
นักมวยบางคนไม่เอา 150,000เอาไหมไม่เอา 200,000 อยากได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ไปขายศิลปะ
ครับ
ทำให้ชื่อเสียงเสีย มวยไทยไปล้มมวยอ่ะไม่สมศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้น ท่านเชษฐาพลเอกวิมลพลเอกประยุทธ์ก็มาคิด ก่อตั้งจัดตั้งสภามวยโลกเพื่อจะควบคุม
ครับ
มวยจะไปชกต่างประเทศต้องผ่านองค์กรตรงนี้ก่อน เรื่องเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วตอนหลังก็มีก็ทำขึ้นมาก็ดีพอพลเอกวุฒิเสียก็ดร.ศักดิ์ชัยมาก็ทำต่อเนื่อง แล้วอย่างไม่มีการจัดการแข่งขันมันก็ไม่ดีไป
ครับ
แต่ตอนนี้ ทาง ทีมงานท่านเชษฐา
ครับ
กำลังจะมอบหมายให
ครับ
้เราเนี่ยเป็นคนจัดในนามสภามวยไทยโลก
ครับ
ประมาณสักปลายเดือนนี้ ถ้าหนังสือแต่งตั้งออกมาแล้วเราก็จะแถลงข่าวจัดตั้งทีมงานขึ้นมา
ครับ
ทีมถ่ายทอดอะไรนะที่จะเริ่มจัด
ครับ
การจัดตรงนี้จะอนุรักษ์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอย่างแท้จริง
ครับ
มวยไทยต้องเป็นกีฬา
ครับ
ไม่ใช่มวยไทยเพื่อการพนันไม่ใช่ เพื่อกีฬาแต่คนจะเล่นการพนันเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ
เราต้องรักษากติกาตรงนี้ให้ได้ ใช่ไหม กรรมการต้องรักษากติกาไม่ใช่ว่ากรรมการมีพ่อมีพี่มีเพื่อนไปเล่นมวยแล้วหูฟังว่าเพื่อนจะเล่นใครไม่ได้กรรมการต้องเป็นกรรมการกรรมการต้องรักษากติกาอย่างถูกต้องเท่านั้นเพราะเราจะเริ่มทำ
ครับ
และการจะสร้างมวยเล็กเป็นมวยใหญ่ไม่มีใครทำ มวยทุกวันที่ชกกันเนี่ยลดน้ำหนัก 5-6 โล จนกระทั่งนาทีสุดท้ายยังไม่ผ่านเลย
ครับ
เอามือล้วงคอก็แล้ว โอบในรถก็แล้ววิ่งก็แล้วคลุมยังไงก็แล้ว
ครับ
รีดก็แล้วเข้าห้องน้ำก็แล้วมันก็ไม่ลด ท้ายสุดทำไงรู้ไหมก็จับขานักมวยสองข้าง เอาหัวขึ้นเอาขาขึ้นเอาหัวเขย่าเขย่าลงแล้วขึ้นไปชั่งโกยโกยรีดเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่ออบแล้วอบอีก ผ่าน
ครับ
พอผ่านไปแล้วปรากฏว่า เด็กเป็นลม
ครับ
พอตอนโยนชกยกสามหมดแรงแล้ว
ครับ
มันจะไปแรงได้ไงอะ ลดน้ำหนักมาตั้งครึ่งเดือนครึ่งเดือนแล้ว
ครับ
ลด5 โล 6 โลเด็กๆมันแทนที่มันโตเร็วกลับไม่ให้มันโตอ่ะคิดดูสิ
ครับ
ร่างกายอ่ะบอบช้ำมากสมองระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อเสียหายหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสร้างคนรุ่นใหม่ โดย สร้างคนรุ่นใหม่ไม่ต้องให้ลดน้ำหนัก
ครับ
กินให้เต็มที่ นอนให้เต็มที่ซ้อมให้เต็มที่
ครับ
แล้วก็มาชกกันในเวทเดียวกัน
ครับ
น้ำหนักเท่ากัน อายุเท่ากันส่วนสูงเท่ากันความเป็นมวยเท่ากัน
ครับ
แล้วมาชกกันใช้กติกามวยไทยสมบูรณ์แบบ
ครับ
ชกตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกสุดท้าย3ยกหรือ5ยกก็แล้วแต่ กรรมการจะต้องบอกว่าชกกัน5ยกต้องชก5ยกนะ
ครับ
ถ้ายก4ยก5ไม่ชก วิ่งหนีคิดว่าตัวเองชนะไม่ได้
ครับ
ตรงนี้เราจะสติ๊กเลย กรรมการจะเตือน1เตือน2เตือน3ลงจากเวทีไม่ยกเลิกการแข่งขันแล้วไม่จ่ายเงินรางวัล
ครับ
แล้วนักมวยยิ่งใหญ่เท่าไหร่เราจะตั้งรางวัลให้มากเราต้องการสร้างมวยเล็กให้เป็นมวยใหญ่เพื่ออนาคต
ครับ
อีก5 ปีเข้าโอลิมปิกเมื่อไหร่เราไม่มีมวยใหญ่
ครับ
ตอนนี้มีมวย70โลอยู่กี่คนไม่ถึง10คน
ครับ
แต่เราจะมีมวยรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ย80โล90โล100โลอนาคตจะทำให้ดู แล้วนักมวยคือนักกีฬาอย่างแท้จริงทั่วโลกจะยอมรับว่ากติกามวยไทยโอ้โหสุดยอด
ครับ ครับ
อันนี้รังสิตจะเริ่มทำ
ครับ
นะแล้วก็เมื่อได้รับแต่งตั้งมาเมื่อไหร่ก็จะแถลงข่าวและตั้งทีมงานขึ้นมานะโอเค
ครับ ในส่วนของ ที่สนามมวยเวทีรังสิตจะ ได้รับมอบหมายนะครับให้มาดำเนินรายการนะครับ ในที่นี้ก็หมายความว่าทางสนามจัดเอง
ใช่ใช่มอบให้เป็นผู้จัดการแข่งขันก็จะจัดในนามสภามวยไทยโลก
ครับ ครับ
นะฮะแล้วการจัดการแข่งขันทั้งนี้เราไม่ได้ คือไม่ใช่ไปง้อคนดู เราก็ง้อคนดูแต่คนดูเนี่ยก็ต้องดูด้วยใจเป็นธรรม
ครับ
ไม่ได้จัดเพื่อการพนัน
ครับ
จัดเพื่อกีฬา
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนมาดูนี่ดูเพื่อกีฬาแต่
ครับ
ส่วนจะเล่นการพนันไม่เกี่ยวกับเราแต่ต้องเล่นตามกติกา
ครับ
นะกรรมการก็เหมือนกันจะไม่เอาเสียงส่วนใหญ่มาบีบครับต้องเอาความถูกต้องเท่านั้นเอง
ครับ
เราจะสร้างคนรุ่นใหม่
ครับส่วนระเบียบในการแข่งขันก็ยังคงยึดตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปี 42
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
เราจะจัดตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลย
ครับ
20-30 โลแต่อยู่ในระบบอยู่ในกติกา
ครับครับ
นวมต้องขนาดนี้ความปลอดภัยต้องอย่างนี้นะ
ครับ
เด็กต้องสมบูรณ์อะไรทุกอย่างต้องเป็นไปตามระบบ
ครับ
ถ้าไม่สมบูรณ์เจ็บป่วยชกไม่ได้ที่ต้องสมบูรณ์
ครับ
ต้องสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าเด็กป่วยให้ถอนแล้วไม่ยอมให้ถอนไม่ได้
ครับ
เราไม่ยอม
นอกจากจัดมวยชายและมวยหญิงจะอยู่ในประเภทนี้ด้วย
ทั้งหญิงด้วย
หญิง
หญิงเราต้องจัดเพราะหญิงเราเป็นคนทำคนแรกใช่ไหม
ครับ
หญิงก็ต้องจัด
เท่ากับว่ามวยเยาวชนนะครับมวยปกติชายหญิงครบเครื่องหมดเลย
ส่งเสริม ครบเครื่องหมดเลยจัดหมดเลยเริ่มทำที่นี่
ครับ ครับ
แล้วเราจะ เก็บค่าผ่านประตูถูกๆอาจจะเก็บ200 บาท
ครับ
เพื่อเป็นพิธีแต่ถ้าให้ดูฟิล์มมันจะไม่มีคุณค่า
ครับ
แต่ต่างชาติเราก็เก็บนะเพราะว่าสร้างคนดูรุ่นใหม่ เราไม่ไปเก็บราคาอย่างที่เขาเรียกกันพนันไม่ใช่ เราจะเก็บแบบเป็นพิธี
ครับ
แล้วมวยก็ต้องสมศักดิ์ศรี
ครับ
แล้วก็ ไม่ใช่ มวยต่อยเพื่อการพนันหูคอยฟังเซียนมวยสั่งไม่ใช่อันนี้ต้องต่อยกันครบ5ยก
ครับ
ครบ3ยกนะแล้วก็ต้อง เมื่อต่อยเสร็จแล้วก็จะต้องรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันแต่ขึ้นบนเวทีฆ่าได้ต้องฆ่าก็ว่ากันไปนะตามกติกา
ครับ แล้วแผนในการจัดการแข่งขันครับจะจัดยังไงครับเป็นประจำยังไง
จัดประจำเลยทุกสัปดาห์
อ๋อ
ตอนนี้ประสานทางทีวีรอชัดเจนอีกนิดหนึ่งเพราะเราได้แต่งตั้งมาเรียบร้อยเมื่อไหร่เราคุยกับทีวีเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มทันที
ครับ ครับ
เราจัดประจำทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์แล้วก็โครงการนี้นะครับจะจัดในระยะยาวหรือระยะสั้นหมายความว่าจะจัด
ต่อเนื่องไปเลยกี่ปีก็แล้วแต่ถ้ามีผู้ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ถ้าเขาเห็นว่า มวยไทย ต้องคนไทย มวยไทยต้องโตใหญ่เท่ากับต่างชาติได้
ครับ
เราต้องอนุรักษ์เราต้องจัดต่อเนื่องไม่งั้นพอจัดรุ่นนี้เสร็จแล้วรุ่นหลังไม่มีคนจัดมันก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องจัดต่อเนื่องเหมือนกับสอนหนังสือ
อืม ครับ
นะเอง จากชั้นเตรียมชั้นประถมชั้นมัธยมศึกษาแล้วคนรุ่นใหม่เข้ามาก็ต้องจัดเรื่อยต้องจัดต่อเนื่อง
ครับ ครับคราวนี้
สำคัญนะ
ในเรื่องของสภามวยไทยโลกเนี่ย ยังมีชื่อภาษาอังกฤษด้วยก็คือ
มี
WMC
ใช่ใช่
นะครับในส่วนตัวผมเนี่ยเวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยแบรนด์เนี่ย WMC เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าต่างชาติรู้จักและก็ชื่นชอบมาก
อืม โอ้ ชื่นชอบมาก
คราวนี้ก็เลยเรียนถามว่า ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยแชมป์เนี่ยยังคงเป็นหนึ่งคน
ใช่
อย่างนี้ถ้าเกิดแชมป์เก่ายังอยู่เราก็คงเอาไว้เราก็สรรหาแชมป์รุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทนใช่ไหมครับ
ใช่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 ก็คือแชมป์เก่าก็เราต้องหาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อจะไปชิงแชมป์
ครับ
จะไปชิงแชมป์ก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกับมวยไทยทั่วไปเหมือนกันเหมือนกัน
อืม ครับผมแล้ว ในเรื่องของการฟอร์มทีมล่ะครับ กรรมการนะครับ ที่จะต้องเข้ามาตัดสินเนี่ยคุณอำนวยจะ สรรหามาจากไหนครับหรือว่ายังมีชุดเดิมอยู่
คือตอนนี้กรรมการที่ห้ามตามสนามมวยทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วคำว่ากรรมการเนี่ยมันจะต้องมาออกจากแหล่งเดียวเท่านั้น จะเป็นสมาคมจะเป็นการกีฬาก็แล้วแต่
ครับ
ทุกคนจะเป็นกรรมการต้องผ่านการอบรมจากตรงนี้เท่านั้น
ครับ
หลักสูตรเดียวกันไปห้ามเวทีไหนก็ต้องใช้หลักตัวนี้ เหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่
ครับ
ราชดำเนินชุดหนึ่งของราชดำเนินของลุมพินีของช่องเจ็ดสีของกองนอนของรังสิตไม่ใช่มันต้องมาจากที่เดียวกัน
ครับ
แล้วแต่ละสนามทำแจ้งไปว่าสนามนี้จัดวันไหนทาง สมาคมนั้นสมาคมกรรมการนะ
ครับ
ก็ส่งมาที่สนามโดยหมุนเวียน ไม่ซ้ำกันแต่การตัดสินต้องเหมือนกันหมด
ครับ
มันต้องทำอย่างนี้
ครับ
นะแล้วคนไหนประพฤติปฏิบัติไม่ดีก็คณะกรรมการตรวจสอบไปไม่ดีก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำอย่างนั้น
ครับ
มันถึงจะมาตรฐาน
ครับแต่ทุกวันนี้ยังไม่เป็นแบบนั้น
ไม่ไหม กำลังตั้งทีมงานอยากจะได้กรรมการชุดใหม่
ครับ
ชุดเก่าดีก็มีแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆสรรหาเพราะต้องสะอาดจริงๆ
ครับ
นะ
อ๋อเท่ากับว่า
ทั่วโลกต้องยอมรับว่านี่คือกติกาจริง
ก็จะเป็นกรรมการชุดของสภามวยไทยโลกเลย
ๆสนาม ใช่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 สภาบอลไทยโลก
อืม นอกจากเราจะดำเนินการจัดชิงแชมป์เองแล้ว สมมุติว่ามีโปรโมเตอร์ท่านอื่นนะครับ ให้ความสนใจจะขอชิงแชมป์ยังสามารถทำได้ไหม
ได้ ได้ได้ได้ ได้นักมวยก็เราจะมีการจัดอันดับเหมือนกัน
ครับ
จัดอันดับเหมือนกัน จากมวยใหม่
ส่วนสมมติว่าเป็นรายการหนึ่งต้องการชิงแชมป์ไม่จำเป็นต้องมาจัดที่ รังสิต ไปจัดที่สมมุตินะครับ จะขออนุญาตนำเข็มขัดเส้นเนี้ยไปจัดที่สนามมวยเวทีอย่างอื่น
ได้ ได้ทำเรื่องมาใช่ใช่ใช่
แต่ต้องได้รับความเห็นชอบ
ทำเรื่องถึงสภามวยไทยโลก
ครับ
ไปขอจัดที่จังหวัดนี้จังหวัดนี้ใครชกกับใครเราจะดูว่า นักมวยที่จะชกกันเนี่ยมันอยู่ใน อะไรอ่ะ
แรงกิ้ง
อยู่อันดับเปล่าอยู่ใน ranking เปล่า
ครับ
ถ้าอยู่ใน ranking มันก็จัดได้แต่ถ้าไม่อยู่ใน ranking อยู่ๆไปชิงไม่ได้
ครับ
มันต้องเข้าก่อนต้องเข้าอันดับก่อน
ครับ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ได้ฟอร์มหรือว่าหมายมั่นปั้นมือไว้หรือยังครับว่าคณะกรรมการที่จะเข้ามาช่วยผลักดันตรงนี้ครับใน
กำลังมองอยู่แต่ว่ายังไม่เปิดนอกจากว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นทางการแล้วเราจะตั้งทีมงาน
ครับ ครับ
ต้องตั้งทีมงานทุกอย่างต้องโปร่งใส
ครับ
ทีมงานฝ่ายสิทธิประโยชน์ทีมงานจัดการแข่งขัน นะเรามีการอบรมสัมมนาที่จะทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ใช่ใช่
แล้วในส่วนที่ สนามมวยเวที นานาชาติรังสิตได้ดำเนินไปแล้วสมมุตินะครับว่าในรายการของพันธมิตรเช่นอย่างเช่นมวยมันวันศุกร์เนี่ย เกิดจะจัด ชิงแชมป์ของสภามวยไทยโลกในรายการด้วยก็ยังคงดำเนินต่อไปได้
ได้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 เพียงแต่แจ้งมา
ครับ
ว่าจะจัดชิงแชมป์สภามวยโลกโดยเอานักมวยคนนี้คนนี้อยู่อันดับอยู่ใน ranking ไหน
ครับ
อันดับ 3 4 อันดับ 1 2 อะไรเงี้ยก็ว่ากันเอาความเหมาะสมด้วย
ครับเพราะที่ผ่านมานี่
ใช่ใช่
ทีมงานของพี่ยินดีก็จัดสภามวยไทยโลกอยู่
ไม่มีเลย ไม่ได้จัด
เคยจัดอยู่ที่
นานนี่แล้วนานแล้วหลายปีแล้ว
นานแล้ว ครับ
6-7 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้ว
ครับ
ไม่ได้จัดเลย
ครับ
แต่เราจะเริ่มทำ
ครับ
เราจะทำรุ่นใหม่ด้วยรุ่นเก่าเราก็มาทำไม่ใช่ไม่ทำนะแต่คนรุ่นใหม่เราก็ต้องสร้างขึ้นมา
ครับ ครับ
เพราะเราอยากจะให้มวยไทยคนไทยต้องยิ่งใหญ่ คนไทยต้องมีนักมวยตัวใหญ่ๆ80 โล 90 โล 100 โลให้ได้ นักมวยพวกนี้เราอยากจะได้อายุ 14 15 สูงสัก 180แล้วปล่อยน้ำหนักขึ้นไปเด็กพวกนี้จะโตเร็ว
ครับ
กินเต็มที่นอนเต็มที่ซ้อมเต็มที่มันจะโต ไม่ต้องไปกดน้ำหนักไม่ต้องไปลดน้ำหนักโตโตจริงอย่างเดียวเลยแล้วชกเนี่ยมันก็ไม่หมดแรงเพราะมันสมบูรณ์หมด
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไปลดน้ำหนักมันหมดแรงทรมานคน
เท่าอย่างนี้เท่ากับว่า องค์กรนี้จะมีการ ปรับปรุงคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา เรียนถามเพิ่มเติมครับแล้วในส่วนต่างประเทศล่ะครับถ้าสมมติว่าเขามีแชมป์อยู่ที่ต่างประเทศ ในกรณีที่เขาจะต้องป้องกันแชมป์อย่างนี้ก็ต้องติดต่อกลับมาที่องค์กรที่คุณอำนวยจะบริหาร
เขา จะชิงแชมป์สภามวยไทยโลกต้องทำหนังสือเป็นทางการ
ครับ
ทำถึงสภามวยไทยโลกว่าทางนี้มีความประสงค์จะจัดชิงแชมป์อนุมวยคนนี้กับคนนี้ มาชกกัน
ครับ
เราก็จะตรวจสอบว่ามันอยู่ใน อันดับ1 ถึง 10ไหม
ครับ
เหมาะสมไหมอะไรเงี้ยมันก็มีระเบียบของเขาอยู่แล้ว
ครับ
จัดได้อยู่แล้วทั่วโลก
อืม ครับอย่างนี้หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะครับคุณอำนวยก็ต้องประกาศออกไปเพื่อให้สมาชิก ที่
ใช่ใช่
ยังคงจัดเราอยู่ให้รับทราบว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแนวทางต้องมาติดต่อทางคุณอำนวย
อ่า อ่า อ่า
ในฐานะที่
ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้วนะถึงจะว่ากันได้ที
ครับผม ครับแล้วในส่วนของท่านพลเอกเชษฐานะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งอะไรในองค์กร
ประธานสภามวยไทยโลก
ครับ
ยังเป็นประธานอยู่
ครับ
เพราะว่าสภามวยไทยโลกนอกจากท่านเชษฐาคนอื่นหาคนเหมาะสมยาก
ครับ
เพราะท่านเชษฐานี่คนรู้จักทั่วโลก
ครับ
แล้วท่านเป็นคนนิ่ง
ครับ
เป็นคนที่ท่านไม่มีปมด้อยเลยไม่มีจุดเสีย นะ
ครับ
มีแต่ช่วยมีแต่ดีตลอด แล้วทุกวันนี้ท่านก็เหนื่อยเพราะว่าไม่มีคน ทำอย่างจริงจัง
ครับ
มาทำทีท่านก็เหนื่อย แต่ว่าอย่างเราถ้าได้รับมอบหมายแล้วท่านไม่เหนื่อยท่านเป็นประธานเฉยๆท่านไม่ต้องไปทำอะไรนั่งเป็นประธานเฉยๆ
ครับแล้วในส่วนของบอร์ดบริหารนะครับตอนนี้มีท่านใดบ้างครับ
นะฮะ เดี๋ยว มันมีชุดเก่าก็มีอยู่แต่ทีมงานของเราเราจะตั้งใหม่
หมายความว่าหลังจากที่คุณอำนวยได้รับการแต่งตั้งทีมชุดเก่าก็เปลี่ยนเลยฮะ
ชุดเก่า คือไม่เปลี่ยนคือคณะกรรมการสภามวยไทยโลกประกอบด้วยเลขาประกอบด้วยเฮนรี่อะไรก็ยังอยู่อย่างนั้นแต่ทีมงานการจัดการแข่งขันอยู่ที่นี่
ครับ
เราตั้งทีมขึ้นมาใหม่
อ๋อ ครับ
การจัดอันดับคณะกรรมการจัดการแข่งขันอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่แล้วผมทำห้องให้ท่านเชษฐานั่งข้างบนแล้ว
ครับ อืมครับผม
<laughs> ต่อไปท่านก็มานั่งที่นี่
ครับ
เวลามีแข่งขันนัดพิเศษท่านก็มาหรือผู้ให้การสนับสนุนสปอนเซอร์รายใหญ่อยากจะเจอท่านเชษฐาเราก็พาพบ
ครับ
ให้ท่านนั่งเป็นประธานท่านไม่ต้องไปออกอะไรนะ แค่นั้นเอง
ครับ
ท่านก็ได้สบายใจ
ครับผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยแผนงานก็น่าจะอยู่ ใน มันสมองแล้วก็หัวใจคุณอำนวยแล้วนะครับพอจะเปิดเผย
ใช่ใช่ใช่ รอแต่ หนังสือแต่งตั้ง
ครับพอจะเปิดเผยได้ไหมครับหลังจากแต่งตั้งแล้วครับเราจะ grand opening หรือเริ่ม start
<laughs> เริ่มเลย
set up เมื่อไหร่
เริ่มเลย
เดือนกรกฎา
เริ่มเลยต้องตั้งทีมงานทันทีเลย
ครับ
ตั้งทีมงานไม่ช้าหรอกเรามองเห็นคนอยู่แล้ว
อืม
นะมีใครมองเห็นอยู่แล้ว
ครับ
คณะทำงานก็มีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า เอามาประชุมกันให้เป็นทางการ
ครับ
นะให้เป็นรูปธรรมว่าใครทำหน้าที่อะไร
ครับ ตอนนี้เนี่ยกระแสเนี่ยมวยไทยเจอต่างชาติก็เยอะเลย
เยอะ
แล้วก็มีนักมวยต่างชาติที่เป็นมวยไทยก็เยอะเลย
เดี๋ยวนี้เขาเก่ง
เท่ากับว่าตอนนี้สภามวยไทยโลกก็จะจัดลักษณะไม่กีดกันต่างชาติเข้ามาชิงแชมป์
ไม่กีดกันโอเพ
ครับ
น คือสภาวัฒโลกต้องเก่งจริงๆในโลกนี้
ครับ
ต้องมีหนึ่ง รุ่นนี้ต้องมีหนึ่งเท่านั้น
ครับ
นี่เก่งที่สุดในโลกเรื่องมวยไทยใช่ไหม
ครับ อืม
แต่คนนี้เอามาชิงกันใหม่คนไหนเก่งคนนั้นเป็นผู้ชนะ ต้องมีหนึ่งเท่านั้นแต่ละรุ่น
ครับ
ใช่ใช่ใช่ จะชิงที่ประเทศไทยชิงประเทศไหนก็แล้วแต่แต่ต้องได้รับหนังสือยินยอม
ครับ ครับ
ทำหนังสือมาถึงสภาสภาอนุมัตินั่นแหละคือถูกต้อง
ครับ คราวนี้ในส่วนของเข็มขัดนะครับอันนี้ ผมเคยเห็นที่เป็นมงกุฎเลยของสภามวยไทยโลกแล้วก็เคยเห็นในลักษณะของเข็มขัดของ
ใช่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 
WMC เหมือนกัน เราจะมีการปรับเปลี่ยนไหมครับเหลือเส้นเดียวหรือยังไง
เขาไม่มันก็ใช้ต้องมันต้องมาตรฐานคำว่าเข็มขัดต้องมาตรฐานของสภามวยโลกต้องมีอันเดียว
ครับ ครับ
นะรุ่นก็มีอันเดียว สมมติว่าคู่นี้ได้เป็นแชมป์สภามวยโลกในรุ่นใดรุ่นหนึ่ง
ครับ
เราก็ทำพิธีการคาดให้
ครับ
ว่าได้เป็นแชมป์แล้วนะเราเสร็จแล้วเข็มขัดเนี่ยเราเก็บ
ครับ
นะแต่ส่วนเขาจะทำขึ้นใหม่เป็นตัวสำรองด้านเดียวของเขาแต่ตัวนี้มีอยู่เส้นเดียว
ครับ ครับ
คาดเสร็จแล้วก็มาเก็บ
ครับ
ใครได้ก็เอามาคาดอันนี้ก็หมุนเวียนไป
ครับ
ก็มีเส้นเดียวเท่านั้น
และในความคิดตอนนี้ครับไม่ทราบว่ากรรมการบริหารเนี่ยจะยังคงใช้ตาที่เป็นมงกุฎหรือเปล่าหรือจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ WMC
ก็ต้องตามที่มันถูกต้องอ่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องมาดูรายละเอียดที
ครับ
ทุกอย่างต้องถูกต้อง
ครับ
ถูกต้องสวยงาม
ครับ แล้วในส่วนของ องค์กรล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ท่านพลเอกเชษฐาท่านกลับมาบริหารครับผม
โอ้
ท่านได้วางนโยบายอะไรอย่างไรบ้าง
ก็คือมีการประชุมไป2 ครั้งเพราะว่าที่แรก
ครับ
ท่านเชษฐาสภามวยโลกประธานสภามวยโลกก็มีดร.ศักดิ์ชัยเป็นเลขา
ครับ
มีขจรเป็นเฮรัญญิก
ครับ
ก็ 2-3 คนเองแค่นั้นเรามีสเตฟานฟ็อกต่างประเทศก็มีแค่นั้นน่ะคณะทำงาน
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานมันมีอยู่ 2-3 คน
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยทางดร.ศักดิ์ชัยเป็นนายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่น
ครับ
เป็นประธานนิปมาเป็นเลขาสภามวยไทยโลกเพราะฉะนั้นคนเดียวทำ3ตำแหน่งเหนื่อย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะต้องแยก
ครับ
นะแยกการทำงานมันจะได้ดีขึ้นแต่คนประธานคนเดียวโอเคไม่มีปัญหาแต่คนทำงานสำคัญต้องรับผิดชอบแต่ละคนไป
ครับ ครับ
แต่บางทีเราเข้าใจว่าดร.ศักดิ์ชัย งานมันสุ่มเยอะ
ครับ
จะทำแต่ละอย่างต้องใช้เงิน
ครับ
แต่หาเงินไม่ได้ ลำบาก
ครับ
ใช่ไหมต้องช่วยกันกระจายงานให้แต่ละคนรับผิดชอบไป
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเราจะตั้งทีมงานขึ้นมาเราชัดเจนมากกว่า
อืม ครับผม อย่างนั้นก็หมายความว่า ตัวบุคลากรเนี่ยนะครับ หลักๆในที่นี้ก็คือคุณอำนวยเป็นเฮดเลยในการบริหาร
นะ
นะฮะโอเค
ในการจัดการแข่งขัน
ในการจัดการแข่งขันครับผม
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
แต่หน้าที่อื่นเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะ
ถ้า ครับ
รับหน้าที่ในมอบหน้าที่รับมอบหน้าที่เป็นผู้จัดการแข่งขัน
อืมครับเป็นหลัก
นะฮะเป็นหลัก แล้วเราก็ตั้งทีมงานเพื่อเสนอ
โครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐด้วยหรือเปล่า
ยังเลยต้องได้หนังสือแต่งตั้งก่อน
ครับ
เราถึงจะเข้าไปประสาน ว่าจะสร้างมวยเนี่ยมันต้องใช้ทุน
ครับ
ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นถ้าหากได้รับการสนับสนุนจากการกีฬา
ครับ
กระทรวงพาณิชย์
ครับ
เพราะมันเป็นธุรกิจ
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเพราะอ
ครับ
นุรักษ์มรดกพวกนี้นะ ต้องได้รับการสนับสนุนนั้นเราจะต้องมีเจ้าหน้าที่เข้าไปประสาน
ครับ
ส่วนจะได้เท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันไม่พอเราก็ต้องหาข้างนอก ผู้ให้การสนับสนุนอย่างบริษัทห้างร้านใหญ่ๆที่เขาเห็นว่า
ครับ
สร้างมวยเนี่ยมันเพื่อประเทศชาติเพื่อชื่อเสียงประเทศชาติ ถ้าเขาสนับสนุนมา เรามีเงินพอที่จะจัดที่จะส่งเสริมต่อไปเราก็จะทำต่อไป
ครับ
แต่ว่าในระยะแรกๆอาจจะต้องเหนื่อย
ครับ
แต่พอผลงานมันขึ้นมาแล้วคนจะเห็นการถ่ายทอดออกไปทั่วโลก ใช่ไหม
ครับ
รัฐสภาเป็นโลกจัดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ครับ
แล้ว สภาเป็นโลกชื่อก็ต้องกลับมา
ครับ
ต่างชาติมาแล้วก็เชิญเข้ามาออกรายการออกรายการรายการ
ครับ
ทุกวันมันเงียบไปเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ถ้าได้รับแต่งตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชื่อสภาบรรโลกต้องขึ้นแน่นอน
ครับ ในส่วนของคุณภาพนะครับผมเชื่อมั่น ว่าการบริหารงานเนี่ยน่าจะได้คุณภาพอย่างเต็มที่แต่ในส่วนของการเผยแพร่ไปครับจะเรียนถามว่าเราได้วางโปรเจกต์ไว้หรือยังว่าเราจะเผยแพร่ออกไปทางไหนบ้างออนไลน์ทีวีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือเราไม่ได้มีหน้าที่จัดการแข่งขัน
ครับ
ส่วนจะเผยแพร่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวต้องคุยกับทางเลขาดร.
ครับ
ศักดิ์ชัย
ครับ
พวกนั้นนะเพราะเราถือว่าเรารับผิดชอบตรงนี้ในการจัดตรงนั้น
อืม ครับ
ส่วนเผยแพร่เป็นตรงนั้นอยู่ที่เลขาสภามวยไทยโลกดีกว่า
ครับครับ ตอนนี้อะไรก็แล้วแต่นะจะมองไปถึงการที่จะไปไต่บัลลังก์ของ โอลิมปิก นะครับ เป็นโครงการที่เชื่อมโยงกันหรือเปล่าครับกับการที่นักมวยจะไปสู่ โอลิมปิก
นี่แหละที่จะทำขึ้นมาเนี่ยเพราะต้องการสร้างมวย ไปสู่โอลิมปิก
ครับ
เพราะฉะนั้นมวยรุ่นใหม่ที่จะทำมาต้องการอยากจะได้เด็กรุ่นใหม่แล้วก็ให้โต
ครับ
เพราะต้องการสร้างมวยเล็กให้เป็นมวยใหญ่ให้มีนักมวย80 90โล100โล
ครับ
ไม่ใช่เป็นรีดน้ำหนักเพราะฉะนั้นนักมวยที่จะชกที่นี่รายการนี้ปล่อยน้ำหนักชกกัน
ครับ
เด็กมันจะโต แล้วนักมวยจะชอบใจไม่ต้องไปลดน้ำหนักกินอิ่มนอนหลับสบายๆใช่ไหม
ครับ
ใครๆก็เป็นนักมวยเบื่อที่สุดคือลดน้ำหนัก
อ๋อ
แต่พอลดน้ำหนักรูร่างใหญ่ไก่โตยิ่งโตเท่าไหร่ยิ่งได้เงินมาก
ครับ
เราจะตั้งเงินรางวัลไว้
เท่ากับน้องๆที่จะเข้ามาทำการแข่งขันในแบรนด์ของสภามวยไทยโลกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะถ้าคุณเก่งจริงก็ต่อยมหกรรมกีฬาโอลิมปิก
ใช่
เอเชียนเกมซีเกมได้หมดเลย
ใช่ใช่
อยู่ในหมวดที่เราจะต้องพิจารณาส่งเสริมเขา
ถ้า ที่เราสนับสนุนถ้าเกิดมันมีได้สัก80โล90โล
ครับ
เข้าโอลิมปิกเมื่อไหร่
ครับ
เกิดไปได้เอาไม่ต้องเอาแค่เหรียญทองแดงในโอลิมปิกทั่วโลกเนี่ยได้เหรียญทองแดงเนี่ยนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วคุณรวยตายเลย
ครับ ครับ
ได้โฆษณาสินค้ารวยตายเลย
ครับ
<laughs> ได้แค่เหรียญเดียวนะ
ครับ แล้วทุกวันนี้ครับในส่วนของ มวยไทยสมัครเล่นนะครับก็ยังส่งนักกีฬาไปแข่งพวกเวิลด์เกม
อืม อ่าฮะ
นะครับของเราเนี่ยจะไปเป็นคู่ขนานเชื่อมโยงกันไหมครับกับโครงการตรงนั้นหรือว่าแยกกันไปเลย
เราไม่เรา ทำมวยสมัครมวยอาชีพ
ครับ
เราทำมวยอาชีพ
ครับ
แต่ทำในนามสภามวยไทยโลก
เท่ากับเป็นคู่ขนานกันไปแต่ไม่ยุ่งกัน
ไม่ใช่ ไม่ยุ่งกันไม่ยุ่งกันเราก็ทำงานของเราไป
ครับ
เรามีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเราทำตรงนั้นแต่หน้าที่อื่นเราไม่ไปเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ในอันนี้เรียนถามคุณอำนวยหน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยบุตรชายเนี่ยคุณบอยเนี่ยก็เป็นคนที่มี ความชำนาญนะครับแล้วก็อยู่ในวงการมวยมาอย่างยาวนานเหมือนกัน นะครับคุณอำนวยวางโปรเจกต์ไว้ว่าคุณบอยเนี่ยจะมาช่วยตรงนี้ยังไงบ้าง
คือบอยเนี่ย พูดถึงว่าตอนนี้เขาก็40กว่าแล้วนะ
ครับ
ก็ประสบการณ์ก็ตั้งแต่เกิดมา ก็เห็นมวยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นซึมซับเขาก็เรียนรู้หลายๆอย่าง
ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่โดยความรู้สึกเราซึ่งเป็นพ่อเนี่ยก็ยังมองเห็นว่าเขายังเด็ก
ครับ
การตัดสินใจอะไรบางทีก็ยัง ไม่สุขุมไม่รอบคอบพอ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องคอยดูแล
ครับ
แต่ที่เขาทำได้ดีก็มีนะ อย่างเขาสอนมวยต่างประเทศเนี่ยเขาโอเคแล้ว
มี ครับ
แล้วฝรั่งฝรั่งก็ชอบเขา
ครับ
ได้
อันนี้ในวงกว้างในวงการกว้างๆนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยอยู่ในมวลของสื่อมวลชนหลายคนนี่เรียกคุณบอยว่า เจ้านายหัวหน้าเลยนะแปลว่าเขายกย่องเลยครับว่ามีความเก่งวันนี้ที่สามารถที่จะเป็นเฮดของ
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในวงการมวยด้านใดด้านหนึ่งได้เลยเรื่องนี้ครับคุณอำนวยครับ
อ่า
คิดว่ายังไงบ้าง
ก็คือเด็กพวกนี้ หนึ่งประสบการณ์สำคัญ
ครับ
เขามีประสบการณ์ขึ้นมาเรื่อยๆมันจะสะสมความรู้ ไปเรื่อยๆแล้วบางทีเนี่ย คือ สนามมวย ส่วนมากเป็นการพนัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการพนันเนี่ยเวลาคนเล่นการพนันเสียเนี่ย อารมณ์มันไม่ดี
ครับ
มันอันธพาลมี
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเจ้าบอยเนี่ยบางทีพอก็มีปัญหาแล้วบอยถึงเลย
อืม
ซึ่งมันไม่ได้
ครับครับ
เราเป็นนายสนามเป็นรองนายสนามเราต้องรอบคอบสุขุมต้องพูดจาเขาดีๆ
ครับ
มันจะได้ร้อนมันจะได้เย็นลงมา
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ต้องใช้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาร้อนมาไป ก็ไม่ได้
ครับรอเวลานิดนึงครับผมให้ใจเย็นหน่อย
ใช่ใช่ ต้องสุขุม แต่บอยก็ยังเด็กอยู่
ครับ
ก็คงใช้เวลาหน่อยนะ เพราะบอยเพิ่ง40กว่าเรามันจะ80ประ <laughs> สบการณ์มันเยอะกว่ากันเยอะ
ครับอยากให้คุณอำนวยฝากอะไรถึง ผู้ที่ชมรายการอยู่ครับสักหนึ่งนาทีครับเกี่ยวกับเรื่อง สภามวยไทยโลกที่กำลังจะอยู่ในการบริหารการจัดการแข่งขันของคุณอำนวยครับ
คืออย่างนี้ ถ้าผมได้รับมอบ ให้เป็นประธานรองประธานฝ่ายจัดการแข่งขันของสภามวยไทยโลกผมจะเริ่มตั้งทีมงานขึ้นมาทีมงานก็มีหลายแผนกนะหลายหลายอย่างอย่างทีมงานฝ่ายสิทธิประโยชน์ไปหารายได้ทีมงานจัดการแข่งขันทีมงาน
ครับ ครับ
ก็ต้องมีทีมงานครบชุดอ่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะแจ้งกติกาว่าในการจัดการแข่งขันนี้มันมีอะไรบ้างเราจะต้อง
ครับ
เปิดสัมมนาแถลงข่าว แล้วก็อธิบายให้เขารู้ว่าเราจะทำอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ใครมีความคิดเห็นก็ ว่ามานะแต่ว่าเราพยายามทำให้
ครับ
มวยให้เป็นกีฬาให้ได้ต้องเป็นกีฬาและกีฬาของเราต้องเป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ยอมรับเฉพาะเซียนไม่ใช่
ครับ
นะโอเค
ขอบคุณครับในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงที่2ครับเรามา เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆในเรื่องของวงการมวยกับคุณอำนวยครับ